ภายในเจ็ดวันนี้นะคะสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้มาดูว่า ดวงคุณจะเป็นยังไง ถือว่าเป็น guideline นะคะ ดวงรายสัปดาห์ให้ละกันเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เจ็ดวัน นี่ไพ่สวยนะคะ เอาเริ่มกันเลย ขอครูบาอาจารย์เปิดทางนะคะ ให้ เป็น guideline ที่ ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็แม่นยำ แล้วก็มีสิ่งดีๆด้วย <laughs> ขึ้นมาเป็น The Hangman นะคะ บางคนรอบางอย่างอยู่นะคะ รอความคืบหน้า บางสิ่งบางอย่างมันดูแบบถูกบล็อกนะ เหมือนไม่เปิดทาง ไม่โฟลว์ ไม่คล่องยังไงบอกไม่ถูก นะคะ บางคนก็มีปัญหากับความคิดนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่า นอนน้อย แล้วก็ นอนตื่นสายเหรอ แล้วก็ปวดหัวปวดตานะคะ เป็นไหม อืม เป็นหรือเปล่า การทำให้นะคะ คุณไม่มีพลัง การนอนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าคุณมีปัญหากับการนอนนะคะ คือพลังชีวิตก็แบบไปแล้วนะครึ่งหนึ่ง บางคนรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองหดหู่กลัวทำไม่ได้รู้สึกผิดหวังนะคะ กับสิ่งที่รอคอย บางคนก็มีปัญหาในเรื่องของการ ลดสถานะความสัมพันธ์ บล็อกกันอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะ อืม ต่อตรงๆอ่ะ บางคนอกหักมาค่ะ บางคนอกหักมา เครียดมากนอนไม่หลับนะคะ คิดถึงเขายัง move on ไม่ได้ นะคะ ยังเป็นช่วงเวลาที่ทำใจ หรือเป็นช่วงที่คุณผิดหวังกับบางเรื่องมานะคะ คุณยังรู้สึกว่ายังอยู่ ยังอยู่ ยังอยากอยู่ในพื้นที่ที่แบบปลอดภัย comfort zone ของตัวเอง อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูหน่อยนะว่า ไฮไลท์ของเจ็ดวันของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ขอไฮไลท์ ภายในเจ็ดวันนี้หน่อย มีสิ่งใดเข้ามาบ้างเอ่ย อ่ะ Page of Wands ขึ้นมา Page of Wands Seven of Cups นะคะ King of Cups เป็นไฮไลท์ของคุณน่าจะมีเกี่ยวข้องกับ ความรู้การศึกษานะคะ โลกนวัตกรรมออนไลน์สื่อ นะคะ ช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อน จะเริ่มอะไรก่อน นะ เปิดมามันก็แบบมีทุกสิ่งทุกอย่างแบบโปรเจกต์เยอะ ไอเดียเยอะนะคะ หรือว่างานเยอะต้องเคลียร์ต้องสะสางก็ได้นะ อืม คุณต้องการกำลังใจนะคะ คุณขาดความสมดุลทางด้านจิตใจ ไฮไลท์จะเป็นยังไง คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากคนที่มีเมตตา หรือจะได้รับการ support จากคนรักก็ได้นะคะ หรือคนที่แบบใจดี คนที่มีอายุ หรือว่ามีประสบการณ์อย่างเงี้ยมาช่วยเหลือก็ได้นะคะ อืม Tower ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ หรือว่าระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหน่อยนะ อืม แล้วก็ ระวังเขาเรียกว่า อุปกรณ์หรืออะไรที่มันแบบแตกหักภายในบ้านออกเอาออกไปเคลียร์หน่อยนะคะ เออ ภายในเจ็ดวันนี้นะคะ แต่มันเหมือนแบบคุณกำลังจะได้แก้ไขบางสิ่งบางอย่างนะคะ ได้มีการจัดการแล้วก็แก้ไขบางสิ่งบางอย่างที่มัน ผิดพลาดมาก่อนหน้านี้ อืม ขอดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรนะ อ่ะ เรื่องงานก่อนนะคะ ในเรื่องงาน ในเรื่องงานจะดีมากๆนะคะ เป็น The Star ขึ้นมาเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่คุณปรารถนาไว้จะได้รับการจัดการเป็นอย่างดีนะคะ จงมีเขาเรียกว่ามีพลังแห่งความศรัทธาเข้าไว้อย่า give up นะคะ เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินอาจจะเป็นแบบตึงๆหนักๆหน่อยต้องใช้เงินเยอะนะคะ เกี่ยวกับบริวาร เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง หรือว่าเกี่ยวกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ อืม แต่คุณก็หา หาเงินเก่งนะคะ อ่ะ มาดูในเรื่องของ สุขภาพ ส่วนใหญ่จะเป็นจากการทำงานหนักนะคะของคุณ อืม ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการทำงานหนักซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ปวดหัว ปวดแบบปวดเนื้อปวดตัวนะคะ ต้องดูแลสุขภาพของตัวเอง ความรักเป็นยังไง ความรักทุกอย่างก็แบบลงตัวดี ทุกอย่างก็มาถูกทางนะคะ บางคนก็จะเริ่มแบบว่าดีขึ้นนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้ เนาะ อืม การเรียนนะคะ การเรียนได้รับการ support เป็นอย่างดีนะคะ ได้รับการ support ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยทีเดียวเนาะ ภายในเจ็ดวันนี้ ทีนี้เรามาดูนะคะว่ามีอะไรที่คุณควรทำเสริมไหม เคล็ดลับมงคลนะคะ สิ่งที่คุณ มีอะไรที่คุณจะต้องแบบทำไหม เสริมดวงชะตา สิ่งแรกนะคะ ให้คุณนะคะ อะไรเนี่ย ตัดผมทรงใหม่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น อะ ทำผมค่ะ ไม่ถ้าไม่ตัดก็ทำผม ทรงใหม่นะคะ เปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย เคล็ดลับที่สอง แค่เจ็ดวันนี้เท่านั้นนะ สวดคาถานะหน้าทองนะ จะช่วยเสริมในเรื่องของ เสน่ห์นะคะ หน้าหน้าทอง เคล็ดลับที่สาม ทำบุญนะ เหมือนมีบอกออกมาให้เราทำบุญนะคะ ให้ช่วยคนนะคะ เดี๋ยวนะ หรือว่าคุณนะชวนคนรักไปทำบุญตักบาตรนะคะ จะเติมพลังนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของพลังใจนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้ แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดมันเป็นในเรื่องของการงานนะคะ สิ่งที่คุณต้องจัดการแล้วก็สุขภาพนะ ก็ขอให้แบบใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอให้โชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ